นี้พื้นที่ทำจากด้านหน้าถึงด้านหลังตรงนี้นะคะ เป็นไงเหมือนในรีวิวยัง
เหมือนเลยครับขนาดรอบแรกยังสวยเลย
<laughs> ค่ะ อันนี้มีแดงหน่อยนะ
ครับ
เดี๋ยวก็ดีขึ้นค่ะ ประมาณ3วัน ความแดงก็ เป็นยังไงบ้าง เห็นตัวเองครั้งที่2แล้ว
ดีใจมากครับ
ค่ะ
ชัดมากเลยเนียนมากเลยครับ
ค่ะ เหมือนที่อยากได้หรือเปล่าคะ
เหมือนเลยครับยิ่งเกินความคาดหมายครับ
เกินความคาดหมายอีก
<laughs>
ว้าว สมกับที่รอคอยแล้วก็นั่งรถมาไกลไหมคะ
ไกลครับ
ค่ะ จากปราจีนเนาะ
ครับผม
ค่ะ นี่คือผลลัพธ์ครั้งที่2นะคะ second session นะคะ ณ ตอนนี้ก็คือกลมกลืนแล้วเนาะ ค่อนข้างที่จะเนียนเลยทีเดียว ค่ะ เท่าที่เห็นความมั่นใจมาประมาณไหนแล้วคะ ครั้งที่ 2
มาประมาณ98 99ครับ
โอ้ อีกนิดเดียวก็จะถึง100แล้ว เหลือครั้งที่3บ้างเนาะ
ใช่ ครับผม
ได้เลยค่ะ โอเคค่ะ อีก14วันเจอกันค่ะ
ครับ
ค่ะ นี่ก็คือผลลัพธ์จากการทำครั้งที่2นะคะ 2สัปดาห์แล้วเนาะ 2สัปดาห์แล้วก็เหลือความเข้มอีกนิดนึงนะคะ ไงบ้างสำหรับผลครั้งที่2ค่ะ
ดีเลยครับ
ค่ะ
แต่อยากให้เข้มมากกว่านี้อีก
อยากให้เข้มกว่านี้ ความมั่นใจประมาณไหนคะสำหรับครั้งที่2
97 98
โอ้ ก็ยังคงอยู่ ตัวเลขที่สูงมากพอสมควร สำหรับคนทั่วไปที่เห็นเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เขาก็ทักว่าไปทำอะไรมา
เขารู้ไหมคะว่าเราสัก
ไม่ครับ
ทำ SMP
ไม่เขาบอกว่าเปลี่ยนลุคเหรอตัดผม
เปลี่ยนลุค
สั้น
ค่ะ โอเค ยังไงก็เดี๋ยวขอรบกวนหมุนให้ดูหน่อยนะคะ ค่ะ ก็งานค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แล้วอีกนิดนึงนะคะสำหรับความเข้ม รอบนี้เพิ่มเติมตรงไหนไหมคะ
อยากได้ข้างหน้าเข้มเข้ม
ข้างหน้าเข้มๆเนาะ ก็เป็นธรรมดาของครั้งที่2นะคะ อาจจะยังมีความแตกต่างอยู่บ้างเล็กน้อย เดี๋ยวครั้งที่3 เดี๋ยวใส่ยาชาแล้วก็รอเก็บงานค่ะ เห็นบอกว่าเป็นคนผมหนามากใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตอนที่ผมเริ่มบางนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
โอ้เครียดมากครับเก็บเหมือนคนเก็บกดเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่กล้าออกไปไหน
อยู่ในห้องใช่ไหม
อยู่แต่ในห้องนอนเลย
อยู่แต่ในห้องนอน แล้ว ความกังวลนี้ มีมากแค่ไหนคะ
ตอนนั้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
มากมากเลยครับไม่อยากออกไปไหนไม่อยากเจอใครเลย
ก็มีความแดงอยู่เนาะก็อาจจะมีรอยต่อของความแดงนิดนึง ความแดงหายไปกี่วันคะ
ประมาณ2 วันครับ
2 วันหายเนาะ
หายหมดเลยครับ
ค่ะ แล้วก็ไม่มีผลกระทบใช่ไหมคะกับการใช้ชีวิต
ไม่ครับไม่มี ไม่มีเลยครับ
สามารถไปทำงานได้ไหมเอ่ย
ได้ครับปกติเลย
อืม โอเค กลับไปปวดหัวแสบอะไรมีอาการข้างเคียงไหมคะ
ไม่ครับ ไม่เฉยๆเลย
โอเค เลิศมาก ขอบคุณมากค่ะ
ครับ